พาเล่นเม็ดร้อยเลยเหรอ
เออ หิวจัด
ซ้อมต่อเนื่องนะครับ ต้องมีวินัยในการซ้อมนะต้องซ้อมให้หนักนะครับ
พี่ต้นหิวแล้วด้วย
โอ้โหชิบหายพี่ต้นโทรมาไม่หยุดเลย
ต้นหิวจัดเลยนะ
เฮ้ย
อะไรอะ ทำไมเสียงเป็นงั้นลุงหยก
มันโดนนิดนึงเนี่ย ไม่อ่อนอย่างว่าฝีมือ
เออ ยิ่งเล่นยิ่งกาก ชอบลุงหยกยิ่งเล่นยิ่งดีว่ะ
ยิ่งเล่นยิ่งดีอยู่นะ
แน่นอน
เราซ้อมหนักด้วย
ลุงหยกมา1 เมตรค่ะ
ลูกนี้ต้องยิงแบบมี follow through นะ ขาวฟาดชิ่งเด้งขึ้นมา กินหลุมกลางให้ได้ การซ้อมนี่มันต้องเอาจริงเอาจังนะ
อืม บางไปเยอะเอาขาวเอาไปซะ
บางไปหน่อย ดูตัวกินหลุมกลาง
โอ้โหแปลกค่ะ อ้าวเหลี่ยมลงแล้วนะลุงหยก
ลงซิลงยังไง
ตาย
โยกมา1 เมตรนะ
1 เมตรค่ะ2 เมตร
ชมพูอะ อือหือ
เด้งกลับมาค่ะ
เฮียเด้งกลับมาตำตัวกินแดง
ไม่เต็มค่ะ
โอ้โห
ไม่เต็มค่ะ
นิดเดียว นิดเดียวอะ
แทงได้อ่อนกากมากเอาอะไรมาชนะลุงหยก2 เมตรค่ะ
ชนะลุงหยกได้ไงอะยิงอย่างนี้ โอ
อืม
้
โอเคค่ะ
เฮียแรงเกิน
เฮ้ยเบาขาวอะ โอ้โห
4 เมตร
โอ้โหอุบาทชิบหาย
5 เมตร
ลุงหยกได้ใจเลยอะโอ้โหดูทำตัวชมพูแต่ชมพูไม่ได้แดงเลยนะ
ได้สิไม่ได้ได้ไงอ่ะ ยิงไปมี follow through
ต้องชนะลุงหยกค่ะ กันนะคะ5 เมตรโอ้โห เยอะนะเนี่ย5 เมตรอะ ต้องชนะค่ะต้องชนะเมียด่า
เล่นกับลุงยกก็ต้องทำใจ แมน
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ ย อื้อหือ
โอ้ 5 เมตรพอแล้วค่ะ โอ้ย หยกเริ่มมา
เตะดำมาไว้กิน
ลุงหยกไม่โดนไม่ลุงหยกทำไมแทงอะไรวะ โอ้
เจ็ด
ตาย
7 เมตร
7 เมตรค่ะ
ฝีมือคนละมือว่ะ
คนละมือ อย่า โอ้
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
ปล่อยหน้าค่ะ
เหี้ย โอ้ยสวยยิ่งหาย
เอาบ้างเอาบ้าง
สวยจัด อย่างคมมายิงอ่ะบานเจ็บเลยนะ ไอ้เหี้ยยากนะเมื่อกี้ไม่ใช่ง่าย
ไม่ใช่ง่าย
ไอ้เหี้ยยากด้วยไอ้เหี้ยขาแป้ง
ๆทำไม ยิ่งได้ออกทะเลไปเรื่อยยิ่งแข่งเลย ครับ5 เมตรค่ะ
นำ5 เมตร ชิวๆ
ใช่เริ่มตรงแล้วแต่ว่าจอ ดำช่วยด้วย ช่วยไหมคะ ดำช่วยค่ะ
แม่งดำช่วยเฉย หลังชมพู หลังชมพู
อย่าลง
อ้าว 6
เจอความเก่าลุงยกอะ
โอ้โห
เกินไปแล้ว
7
โอ้ย
เกินไปยิงอย่างนี้ใครจะไปเล่นด้วยแล้วลุงโยก ดูเว้ยน่าเกลียดด้วยหาย เอ้ย
ขาวค่ะ
แรงไปแล้ว
โอ้8โอ้ย พอแล้วค่ะพอแล้ว
กดสกรูเยอะเกินหายเหลี่ยมเปลี่ยน กี่เมตรแล้ว
8 เมตร
นุก
แก้ค่ะ เหลือ7นาที9โอ้โหเกือบลงอีก
9 เมตร
เกินไป
อย่าให้ลุงหยกได้ออกคิว
เช็ดได้ป่ะ เช็ดคืนป่ะ เท่าไหร่นะ10
10คนละมือว่ะแจ๊กกี้
บวกต้องไปเรียกแบงค์มาเล่นแล้วมั้งนะ แพ้ลุงหยกตลอดโอ้เกิน
แม
เล่นไม่ยิงแล้วทุกวันเนี้ย
่ จะล็อกเข้าเลยอะ เห็น
โดนนะคะเกือบไม่โดน โอ้10 เมตร อยู่เขาขาวไม่เหมือนจะเปลี่ยนนะ
ยิงไซส์นะให้ข่าวลงมาล่างอะ
โอ้โหแม่งนึกว่าลงแล้วเปลี่ยน
เหลือ9โอ้คนละมือว่ะเล่น เฮียเรายิ่งเล่นยิ่งพัฒนา แจ็คกี้ยิ่งเล่นยิ่งกาก
การค่า อืม
ลุงหยกยิงแบบใหม่ยิงแบบเอ ลูกขาวเอไม้คิวถูคางตลอดนะครับ
ไอคิวสุขา บางนะ โอ้โห
ยิงแบบใหม่อะ แบบไม้คิวถูคางตลอด ครับ
10 เมตรค่ะ
เออ ไอ้เหี้ยบ้ายิงบางเลย ดูน้ำหนักกินชมพูอีกไอ้เหี้ยจากกินชมพูเบี่ยงไปกินน้ำหมดโต๊ะ ไอ้สัตว์น้ำเงินไม่เข้า ไปเป็นเท่าไหร่
12 11 ไป12
12
12โอ้ย ตาย ไม่เคยได้นอนฝันดี พูดแล้วจบเร็วด้วยนะ
อือหือน้ำหนักกินชมพู ไอ้เหี้ยแต่น้ำเงินไม่ลง เฮ้ย อย่ามีเหลี่ยมนะ
มีเหลี่ยมค่ะ
ถ้ามีเหลี่ยมเราจะหาว่าไม่เตือน เฮ้ย ไอ้เหี้ยมือสั่น
โอ้ย อย่างนี้ก็ยิงไม่ลงนะลุงหยก
เราหยกจัดการให้ อ่างเชือกอย่างเงี้ย
ปลายิงบางอีกแล้ว แตกไปอีกลูกเนาะ
โอ้โหเหี้ยบางจริง แล้วดูน้ำหนักเนี่ยหือ
ไม่สวย
เหี้ย น้ำหนักก็ดีตีก็แม่น
บ้ายิงบางค่ะ
ไม่ลูกตรงลูกเนี้ย
อ๋อยิงลูกตรง บางลูกเลยจ้า
จะทำตัวไปกินชมพูดิ
จ่ออีกแล้ว ลุงหยกบอกลูกจ่อ แตกไปเลยค่ะ
สกรูขาวมันติดชิ่งนะฮะ ดูครับ
เช็ดหลุมกลางไปเลย 10 เมตรไปเลย กลัวอะไร ไม่ได้ใกล้เคียงหลุมกลาง
จบแล้วมั้งแจ๊คกี้อย่างเงี้ย
โอ้ย 11
มันต้องดึงตัวไว้ที่ชมพูให้ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่ยิงไปเรื่อยไปเปื่อย
ครับ ออกมาทำไมอีกอะ ออกมาทำไมครับ เขาไปอยู่ในห้องไป 12
ยิงเล่นยิงพัฒนา
โอ้โห14 เมตร นอนฝันไม่ดีเลยคืนนี้